เอาละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็สิพากันกลับแล้ว ปลาบักอย่างหลายครับผม พู้นนะ เบิ่งฝ่ามือเด้อ แต่ละตัว อันนี้ตัวน้อยดอกนี่ เบิ่งมือผม ขนาดผมผู้ใหญ่ๆ เด้อผม <laughs> ขนาดผมผู้ใหญ่ๆ มือยังน้อยกว่า นี่ชะโดครับผม อู้ เบิ่งตัวนี้พี่น้อง ตั้งใหญ่ครับผม ถุงนี่ ถุงล่าสุดผมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งกัน ตัวใดใหญ่ๆ ตัวนี้บ่ใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งนะพี่น้อง ปลานิลใหญ่ นี่ก็ใหญ่ครับผมพี่น้อง ถุงนี่มีตัวใหญ่ครับ ถุงสีเขียวนี่ เต็มถุงอะเนี้ย ออด